ขอบคุณแหล่งข้อมูลจากแอป X ของผู้โพสต์ชื่อเรื่องสยองขวัญกับคดีฆาตกรรม
ย้อนไปในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ที่ฝรั่งเศสมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อทาร์ราเร่เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความตะกละตะกลามกินทุกอย่างที่ขวางหน้าตั้งแต่เนื้อมนุษย์ไปจนถึงปลาไหลเป็นๆว่ากันว่าตอนอายุแค่สี่ขวบเขาก็กินอาหารได้เท่าๆกับที่ผู้ใหญ่แล้ว พออายุ สิบสี่ ก็กินเนื้อสัตว์เท่าๆกับน้ำหนักตัว ทำให้พ่อกับแม่เลี้ยงไม่ไหวเลยไล่ออกจากบ้านและนี่ก็คือจุดเปลี่ยนของชีวิตทาร์ราเร่รู้สึกเสียใจจนถึงขั้นซึมเศร้าส่งผลให้เขากินเยอะขึ้นไปอีกชนิดที่กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ จากนั้นก็ตัดสินใจที่จะเดินทางไปที่ปารีส โดยใช้การกินจุนี้เพื่อหาเงินเขาเริ่มกินหินดินทรายรวมไปถึงอะไรก็ตามแต่ที่คนทั่วไปไม่กินซึ่งมันดึงดูดความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก ถึงจะกินเยอะสักแค่ไหนแต่ก็น่าแปลกที่รูปร่างของเขาดูผอมมากด้วยความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนแต่กลับหนักแค่ สี่สิบห้า กิโลในตอนที่ยังไม่กินอะไรหนังหน้าท้องจะย่นลงมากองที่เอวปากของเขากว้างมากมันสามารถจุไข่ได้ถึง สิบสอง ใบในคราวเดียวนอกจากนี้ยังเป็นคนเหงื่อเยอะและมีกลิ่นตัวที่เหม็นจนสุดจะทน การกินเยอะทำให้ทาร์ราเร่ท้องเสียเรื้อรังพออายุ ยี่สิบ ก็สมัครเป็นทหารแต่อาหารที่ได้รับไม่พอก็เลยทำงานรับจ้างให้กับเพื่อนทหารเพื่อแลกกับของกินจนวันหนึ่งก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะร่างกายอ่อนแอที่นี่แม้เขาได้รับอาหารสี่มื้อแต่ก็เป็นลมเพราะหิวบ้าบอที่สุดแพทย์ก็เลยทดสอบความอยากอาหารของทาร์ราเร่ด้วยการเสิร์ฟอาหารในปริมาณเท่ากับงานเลี้ยงมีพายเนื้อขนาดยักษ์ย้ายสองชิ้นอาหารจานใหญ่สี่จานและนมอีกห้าแกลลอนเขากินทั้งหมดจนเกลี้ยงแล้วก็นอนหลับไปท่ามกลางความตกตะลึงของแพทย์ความที่กลัวว่าจะถูกจำกัดอาหารก็เลยหนีออกจากโรงพยาบาลประทังชีวิตด้วยการคุ้ยขยะหาเศษอาหารที่พีคคือมีคนไปเจอว่ากำลังกินศพอยู่ในห้องเก็บศพถึงสามครั้งจนในที่สุดก็ถูกไล่ออกจากกองทัพเพราะไปขโมยเด็กทารกในโรงพยาบาลมากินทั้งเป็น ความอยากอาหารแปลกๆอยู่กับทาร์ราเร่มาตลอดชีวิตครั้งหนึ่งเขากัดเข้าที่ท้องแมวแล้วดึงไส้มันออกมาจากนั้นก็ดูดเลือดแล้วกินเนื้อของมันจนเหลือแต่กระดูกกับสุนัขเขาก็กินมันแบบเดียวกันรวมถึงกลืนปลาไหลที่มีชีวิตลงท้องโดยไม่เคี้ยวเลย ทาร์ราเร่เสียชีวิตตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่กินจนท้องแตกแต่เป็นเพราะวัณโรคการชันสูตรพลิกศพเป็นอะไรที่น่าสะพรึงสำหรับแพทย์นอกจากกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยคละคลุ้งอยู่ทุกตารางนิ้วเมื่อผ่าร่างออกมาก็พบว่าเครื่องในเน่าและมีหนองอยู่เต็มท้องตับและถุงน้ำดีมีขนาดใหญ่กว่าปกติ หนังท้องหย่อนยานมีแผลพุพองกระจายอยู่ทั่วหลังจากผ่าไปได้ไม่นานแพทย์ก็ต้องหยุดการชันสูตรพลิกศพลงกลางคันเพราะไม่สามารถทนต่อกลิ่นเหม็นของเขาได้อีกแม้แต่วินาทีเดียว ทาร์ราเร่ชายที่น่าสงสารคนนี้เกิดมาพร้อมกับคำสาปให้ต้องมีชีวิตที่หิวโหยชั่วนิรันดร์ ใบไม้ร่วงตามสายลม บ้านเราจะมีนิทานชาติกอเกี่ยวกับชูชกที่กินจนทางแตกตายเพราะความโลภ
ขอบคุณแหล่งข้อมูลจากแอป X ของผู้โพสต์ชื่อเรื่องสยองขวัญกับคดีฆาตกรรม